สวัสดีค่ะ เมย์นะคะ ตอนนี้นะคะเมย์ก็กำลังถ่าย Triton หัวเดี่ยวช่วงสั้นนะคะ หรือตัว SWB ให้คุณลูกค้าทุกท่านได้รับชมกันนะคะ หน้าของตัวช่วงสั้นนะคะจะ ด้านหน้าจะเป็นสีดำนะคะ ส่วนด้านข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ ก็คือเป็นสีขาวค่ะ ซึ่งมีความแตกต่างตรงที่ตัวขอบตัว C ตรงนี้นะคะ จะไม่ใช่ตัวโครเมียมนะคะ แล้วก็ไฟนะคะจะไม่มีไฟตัดหมอกค่ะ ซึ่งหน้าตัวนี้จะเหมือนตัว Triton cab เตี้ยเลยนะคะ แต่ Triton cab เตี้ยจะเป็นโครเมียมตรงตัว C แล้วก็มีไฟตัดหมอกเพิ่มขึ้นมาค่ะ แต่ถ้าเทียบกับตัวหัวเดี่ยวนะคะ ช่วงหน้าหัวเดี่ยวของเขาจะเป็นดำทั้งหมดค่ะ แต่ตัว Short Wheelbase ของเราเนี่ยจะมีสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ช่วงหน้าจะเป็นสีดำค่ะ ด้านข้างนะคะจะเป็นล้อกระทะมองดูอย่างนี้ดีกว่า น่าจะชัดกว่า ด้านข้างนะคะจะเป็นล้อกระทะนะคะ ซึ่งมีความยกสูงขึ้นมา มากๆเลยค่ะ อันนี้ก็คือเมย์ติดอุปกรณ์นะคะ ให้ลูกค้าก็คือจะมีเป็นตัวคิ้วกันสาดแท้ให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันเลยค่ะ ภายในนะคะ กุญแจก็จะเป็น กุญแจปกตินะคะ เป็นแบบไขเนาะ แล้วก็มัลติฟังก์ชันในรถนะคะ ก็ยังไม่มีอะไรนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นระบบ 4 wheel ค่ะ นี่เลยคันเกียร์จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือลูกค้าซื้อคันเกียร์ใหม่นะคะ กับทางโชว์รูมค่ะ ซึ่งปกติจะไม่มีเป็นโลโก้มิตซูอย่างนี้นะคะ แล้วก็ หน้าจอวิทยุนะคะ เล่นปกติแอร์เป็นแอร์ manual ค่ะ ความแตกต่างก็คือเป็น 4 wheel ที่ไม่มีตัว
ด้านหน้าก็จะเป็นขับ C นี่ควบคุมตรงนี้
diff lock นะคะลูกค้า
แล้วก็ไม่มี diff lock ด้วยนะครับ ก็คือใช้
นี่ค่ะ
สมรรถนะร่างกายของเราในการ
นี่เลยนะคะ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่กำลังมองหาตัว Short Wheelbase เนี่ย ต้องอยากเห็นคันจริงอยู่แล้วเนาะ อันนี้คือเมย์ก็ถ่ายให้ดูเพื่อให้ลูกค้าพิจารณานะคะว่าลูกค้าชอบแบบนี้ไหมนะคะ ซึ่งตัวหัวเดี่ยวเนี่ย ตัวช่วงสั้นหายากมาก ๆ เลยค่ะ ความแตกต่างนะคะก็คือด้านข้างเราจะไม่มี เขาเรียกว่าตัวตะขอเกี่ยวด้านข้างเหมือนตัวหัวเดี่ยวทั่วไปนะคะ แล้วก็ liner ของเขาจะไม่มีนะคะ รุ่นนี้ซึ่งตัวช่วงสั้นเนี่ยถ้าลูกค้าต้องการใส่ liner ต้องไปใส่ด้านนอกนะคะ กับร้านที่รับทำเท่านั้นค่ะ ไฟท้ายนะคะจะเป็นไฟท้ายแบบรุ่นเก่านะคะ มีความมนขึ้นมานิดนึงค่ะคุณลูกค้า ด้านหลังจะเป็นแบบนี้เลย ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจที่อยากจะได้ รถ หัวเดี่ยวช่วงสั้นรุ่นนี้นะคะ เมย์แนะนำให้จองล่วงหน้านะคะ เพราะว่ารถสั่งผลิต เท่านั้นนะคะ ไม่ได้ผลิตไว้สำรองสำหรับลูกค้านะคะ Made to order เท่านั้นค่ะ ใช้เวลาผลิตนะคะประมาณ 4-6 เดือนในการเปิดรอบลายผลิตนะคะ คันนี้ลูกค้ารอประมาณ 6 เดือนค่ะ กว่าจะได้รับรถนะคะกว่ารถจะลงค่ะ ซึ่งลูกค้าเนี่ย ลูกค้าที่ชอบรุ่นแบบนี้นะคะ เขาจะเข้าใจในลายผลิตของเราอยู่แล้วว่า มิตซูเนี่ย ผลิตเปิดเป็นล็อตเท่านั้นค่ะ คันนี้ถึง
มาพบกับผู้เชี่ยวชาญเรื่องความสั้นกันหน่อยไหม
เรียกว่าเป็น rare item ของตัว Triton หัวเดี่ยวกันเลยทีเดียวค่ะ วันนี้ก็จะแบบวุ่นวายนิดนึง เพราะว่าทุกคนจะแบบว่าตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าลูกค้าบางท่านเซลล์บางท่าน ขายรถมานานมากยังไม่เคยเจอรุ่นนี้เลย เพราะว่ายังไม่เจอลูกค้ามาจอง
Short W เลยนะ
SWB
หรือว่าภาษาอังกฤษ
Short Wheelbase
Short wheelbase
นี่ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อมาหาเมย์ได้เลยค่ะ